เออเอา โอ้โหสั่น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  สั่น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 เออใส่เลยใส่เลย
ใส่ใส่ใน
ข้างบนมันก็มีเออ นี่มาด้วยกันมาเนี่ย
มาด้วยกัน
เออมึงคนละคนมึงคิวอะไร
ห้าสิบห้า
กินกันไหม อ่า ชอบจริงๆนะไอ้พวกผีเนี่ยแฝงอยู่เนี่ย มาการเดินทาง โอ้เอาเอาสั่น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 กิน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  ไล่ผีไม่ค่อยเหนื่อยหรอกแต่ส่งเด็กกันเหนื่อย ส่งเด็กก็เรียกยาในตัวไม่โคตรเหนื่อยเลยใช้พลังเยอะไง เออมีอยู่แล้วแหละไม่ต้องกลัวหรอก เขาถามว่าอาจารย์รู้ไหมครับว่าเขาโดนใส่หรือผีแฝงดูดวงตากันแล้วจบ
สิบเอ็ดหกสิบสอง ที่ หกสิบเอ็ดหกสิบสอง
อ่าพอเอามาใกล้ โอ้ยมึงเงินมานี่เตรียมสะโถนไปด้วยเอามาใกล้อ่าทำมาหาแดกหน่อย นั่งยิ้มอยู่นั่นแหละนั่งฝั่งนี้ เออเอามึง อายุเท่าไหร่ สามสิบพอดีเป๊ะเออเอาหลับตาทำจิตเป็นสมาธิพนมมือด้วยอ่า อ่าไงมึง มึงตามมาจากไหน อ่ากูไม่ต้องเรียกหรอกกูก็รู้ มายังไง ไปเปล่า มึงจะไปไหมตามมึงไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วไอ้ห่ามึงไปแฝงมันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยฮะ จะไปหรือเปล่า ไปดีๆไหม มึงจะอยู่ทำหอกหักอะไรไปใต้มามาจากใต้หรือเปล่าเนี่ย อ่า กูไปเปล่า จะไปไหม มึงดื้ออีกดื้ออีกอีหอกหักดื้ออีกคราวที่แล้วให้โอกาสทีแล้วนะ จะไปหรือเปล่า ฮะ ไปไหม ไป จะไปหรือเปล่า ไปเปล่า สักกะอาวุธทัง มึงเป็นผีผู้หญิงผู้ชายวะอีฮา ฮะ อันนี้ไปอะไรกับมันเนี่ย ใช่เพื่อนไหมตอนเนี้ยเพื่อนหรือผี เออสักกะอาวุธทังเคยเจอเป็นแบบนี้ไหม เออมึงเจอไหมผีเนี่ยรู้ป่ะ ยังไงมึงจะไปหรือเปล่ามึงไม่ต้องไอ้ห่าตึกจะไปเกาะเพื่อนมันอีกนะไอ้ห่า จะไปหรือเปล่า ไปเปล่า ไม่ไปมึงเจอดีนะไอ้ห่ามึงนี่ดื้อชิบหายที่แรกกูว่าน่าจะสบายสบายนี่ห่าเสือกไม่ไปอีกกู ไปเปล่าอย่าให้ตอบว่าขิดหอกนะก็อาวุธทังไปไหม จะไปไหมสักกะอาวุธทัง สักกะอาวุธทัง ยอมยังสักกะอาวุธทัง สักกะอาวุธทังใครใช้มึงมาวะ ใครใช้มา หรือแฝงมาจากข้างทาง มาจากไหน ข้างทาง หรือว่าเขาใช้มา
ริมทะเล
ริมทะเล มึงเป็นผีริมทะเล ไอ้เหี้ยผีทะเลดิมึงเนี่ยไอ้ห่า
ตะเคียนทอง
ตะเคียน
มันไม่เหยียบ
มาเยี่ยมรถไอ้เหยียบหรืออะไรวะ
มันไม่เหยียบอ่ะ
ไอ้เหี้ยรถมันจะไปรู้ได้ไงว่ามึงอยู่ตรงนั้นไอ้ห่าตะเคียน จะไปหรือเปล่าไปเถอะ ออกไปซะหรือว่ากูปลดไม่ได้หรอกตะเคียนน่ะแต่รู้มึงต้องไปให้มันไปขอเข้ามาไหมล่ะ เอาไหม หายปะล่ะ เอาเอา หรือมึงจะไปดิ
อยากไปเกิ
โอ้เกิดเกิดอ่ะเกิดเกิดโอ้
ด อยากได้ บุญ
โอ้เอาเอาเอาเกิดเดี๋ยวเกิดอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้โอเคโอเคง่ายง่ายงานง่ายอ่ะไปแน่นะ เอออ่ากูแผ่บารมีมึงใช่นะเออเอา
แต่มันมีเด็กอยู่อีกคนหนึ่งนะที่มันโดน
เออ มึงไปก่อนเด็กค่อยเอาที่หลังโอเคไหม มึงไปก่อน ตะเคียนไปก่อนเด็กต่อนะเข้าใจป่ะ ลูกมันอีกคนนะก็ตะเคียนนะนางตะเคียนนะมารับนะมารับบุญนะ บุญบารมีที่พระเจ้าได้สร้างมาทั้งในอดีตและปัจจุบันนะขออุทิศบุญนะให้นางผีตะเคียนนะ ทางเมทางเนตินางหนตุสุวิตาหนตุยาตโยนะขอให้บุญที่ข้าพเจ้าทำนะอุทิศให้มึงนะหลุดพ้นนะไปเกิดปรับภูมิซะนะไม่ต้องมาทนทุกข์ทรมานนะอยู่ในโลกใบนี้อีกเข้าใจนะมึงไปนะ แล้วก็ถามว่าเคยทำบุญให้ใครบอกทำบุญให้ข้ากับพระยายมเข้าใจไหมคิดถึงบุญไว้ซะนะสัตว์เพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้จองเวรซึ่งกันและกันเลยแล้วก็ถามว่าเคยทำบุญให้ใครบอกทำบุญให้ข้ากับพระยายมราชเข้าใจไหมมึงนะจงไปซะนะเดี๋ยวจะมีบริวารข้ามารับนะบริวารข้าจงมารับวิญญาณนะไอ้ตะเคียนเนี่ยดวงนี้นะไปปรับภพภูมินะไปกับเขานะไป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 มารับไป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 นะมารับไปมารับไปนะมารับไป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 เอาเด็กลงมา ลูกมึงนะอีกหนึ่งดวงนะที่เป็นลูกแฝดนะที่ยังไม่ได้ไปนะที่พี่หรือน้องไปแล้วกูไม่รู้ลงมาลงมาลงมาอมจงมาอมลงมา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 อนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเปเตเปเตสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังสิลงมาลงมาหนูลงมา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 จับร่างแม่ได้ลงมาลงมาเหลือมึงตัวเดียวลงมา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 เออเอาลงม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 า ลงมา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 เออเอาอยากไปหรือยังมึง มา ให้ลูกมันหรือเปล่า ใช่ปะเนี่ย ใช่ลูกเปล่าหรือเขียนยังไม่ไปไอ้เหี้ยตัวไหนวะเนี่ยกูเหนื่อยชิบหาย
ลูกตกนะครับ
ลูกเออเขียด
ที่โดนป้ายเสน่ห์มาแล้วอาจารย์ทำมา ผมไปไม่ได้อะ
โอ้เอาเอาเอาโอ้เอาจะไปเหลือหนึ่งใช่ป่ะ ติดจะไปยังวันเนี้ย ไปแน่นะ เออเอามึงกูกูละเหนื่อยจริงๆมึงนี่ใช้กูคุ้มเลยฮะ
มันมี
มีอะไร มีอะไร
มันทำสะกดไว้ในท้องอะพี่ก็กิน แล้วมันตายไปอะ
โอ้ยเอ้ยไปโดนหา เอาเปิดตาก่อนมึงนะจะได้มองเห็นจะได้ออกถูกนะ ออกไปนะมึงจะได้ออกมาถูกนะ เอา เปิด จากทางนั้นทั้งหลายนะเอานะเตรียมตัวออกมานะเห็นแสงสว่างหรือยังนะถ้าเห็นแสงแล้วบอกนะเห็นแสงสว่างแล้วบอกนะจะได้ออกมาตามแสงนะ ไอ้ที่มันพันธนาการพนังไว้ต่างๆไว้หลุดออกมาหลุดออกมาหลุดออกมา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 น้ำแดงเรา เออเอามึงเอาน้ำแดงมากินหน่อยไหมเอาน้ำแดงมาเปิดตู้เย็นเอาน้ำแดง
น้ำแดง
เออเอาได้อยู่หัวอยู่
ขอบคุณค่ะ
เออเอาเด็กกูไม่ได้อะไรหรอกไม่ได้อะไรกับเด็กมากหรอก
ผมหนาวเหลือเกิน
เออวันนี้ได้ไปแล้วได้ไปแล้วได้ไปแล้ว
โอ้ยช่วยด้วยผมหนาวเหลือเกิน ผมไม่มีเสื้อผ้าใส่เลย
เดี๋ยวให้เพื่อนทำบุญเสื้อผ้าไปให้โอเคไหมเออจะได้เสื้อผ้าอยากไปเกิดแล้วหรือยังอ่ะ กินเข้าไป กินนะกิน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 เออเนี่ยน้ำน้ำน้ำแดงน้ำแดงน้ำแดงโอ้เอากินกินกินโอ้เอาเอามึงมึง โอ้หน้ามาหรือเปล่ากูไม่รู้นะคิดเอาเองนะไอ้พวกที่ดูไลฟ์สดเนี่ยเข้าใจไหมพวกกากพวกเกรียนเนี่ยถ้าไม่เก่งเท่ากูนะอย่าเสือกมาด่ากูเข้าใจไหมมึงเก่งให้ได้ครึ่งกูก็พอแล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องเท่ากูหรอก เดียวเดียวก็พอแล้วนะ เออเอาไปอร่อยนะ ฮะ มันไม่เคยเป็นหรอกไอ้เหี้ยใครยอมอายที่หายสี่แสนคนมึงดูดิทุกสายตาแล้วเป็นนักธุรกิจด้วยเหรอทำธุรกิจอีกต่างหากมึงเอาไปกินเข้าไปกินเข้าไปทีนี้คนก็ติดตามกูเพียบเพราะเพื่อนๆมันก็ติดตามกูใช่ไหมเพราะมันไม่เคยอย่างนี้มันต้องไปคุยกันในวงเพื่อนไอ้เหี้ยอาจารย์เหี้ยอะไรทำได้วะใช่ไหม เพราะมันดังเพราะปากต่อปากไงฮะ กินให้หมดเลยเออนั่นแหละเออเอาเอาอร่อยไหม อยากไปว่าเอา จะไปเปล่าขนมหน่อยไหมเห็นขนมอยู่ไหนวะขนมอีกหน่อยป่ะ
ไม่เอาละครับพี่ยังทำไม่หมด
โอ้ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
ไปเกิดนะไปแน่นะมึงนะเอาอย่ากูเกลียดจับมึงเลี้ยงไว้ด้วย สัตว์เพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะคิดถึงบุญไว้นะเออเดี๋ยวกูแผ่บารมีบุญของกูที่กูได้ทำมาทั้งในอดีตและปัจจุบันนะให้มึงแล้วกันนะ ทางทางยาดีนังโหนตุสุขีตาโอ้ทำบุญที่พระเจ้าทำนะส่งผลให้มึงเนี่ยนะติดตัวไปนะเอาไปไว้ใช้นะ ในภพหน้าแล้วกันติดตัวไปนะเวลาพระยายมถามว่าไปทำบุญให้ใครนะบอกทำบุญให้กูกับพระยาไอ้ทำบุญให้กูกับกูไอ้ทำบุญให้กูกับพระยายมนะเข้าใจไหม ได้เปล่า นะเดี๋ยวไปบริวารข้านะจะมีบริวารยักษ์ใจดีมารับไปนะไปกับยักษ์ใจดีเข้าใจไหมเอา บริวารข้าจงมารับดวงจิตดวงวิญญาณลูกดอกผู้ชายดวงนี้นะไปสู่ภพภูมิที่ดีนะมารับไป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 ละมารับมันไปมารับมันไปมารับมันไปไปซะไปไปมารับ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 ไป ไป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 กับเขาไป ไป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  โอ้ไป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 ค่อยไปค่อยไปถอยไปถอยไปไปกับเขาไปเขามารับไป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  มารับไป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  ไปซะไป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  ไปซะ มารับไปซะ มารับไป เอาให้หมดนะไปให้หมดนะทั้งตะเคียนทั้งเด็กนะลูกกงลูกกอกหลุดไปออกให้หมดออกให้หมดออกไปให้หมด เออเอาเอาเอาไปให้หมดไปให้หมดนะไปไป ยังไงไม่ต้องเรียกบอกคาถากูต้องท่องนู่นท่องนี่กูไม่เห็นต้องท่องเฮียอะไรเลยแม่งเจอตาแม่งก็รู้แล้วไอสัตว์ผีมึงท่องต้นตีนเฮียอะไรถูกป่ะ มึงลองแปลภาษาคาถามึงนี่แปลว่าอะไรล่ะอีกฮะเนี่ย ที่มึงท่องกันนะชอบท่องกันนะอีสพุทธอายะหรือแม่งอะไรอะฮะสักกะสะวชิราวุชังยามาสานยาวุทังเนี่ยเฮียกูไม่ท่องหรอกยาวปวดหัวไอ้มึงตาเริ่มดีขึ้นยังนี่กี่นิ้ว นี่กี่นิ้ว
ไม่มัวแล้วอะ
ฮะดีได้ไหมเออตอนแรกตาไม่ใช่ตามึงมันเป็นตาของวิญญาณที่แฝงมามึงรู้ป่ะมึงไปเหยียบนางตะเคียนโดยไม่รู้ตัวที่ทะเล
ไม่มัว เขาเคยลงมาบอก
เออ
แฟนแล้วแต่ว่า ไปทุกที่ก็
เอาเถอะก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดวันใดวันหนึ่ง
อาจารย์เหลือลูกคน
ก็ออกไปหมดแล้วอีห่า
ลูกผู้ชายที่ยังไม่ออก
มึง ก็ออกไปแล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ที่
ออกไป เอาไอ้เหี้ยลูกกอกโอ้เหี้ย พักก่อนมึงไปก่อนไอ้เหี้ย มึงใช้กูคุ้มเลยอีห่า หายมองกูเป็นเซเว่นเลยเหี้ยมึงจะเลือกอะไรก็ นั่งพักก่อน
แล้ววิ่งตามหลังตามอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหทรมานนอนไม่หลับ
เออเดี๋ยวก็หายแล้วนะถูกป่ะเฮ้ยมึงมองกล้องนี่หน้าม้าหรือเปล่าเนี่ยสัตว์ หายเกิดมามึงเคยเห็นเพื่อนเป็นอย่างนี้ไหมมึงเคยเหมือนมาหากูแล้วเลย เออ
แต่ใจอยากจะมา
โอ้ใจอยากจะมาด้วยอีห่า ใจสั่งมาใช่ไหม สามสิบใช่ไหมปีนี้อายุ ทำธุรกิจอะไร
ขาย
ไปนั่งพักก่อนมึงมองพักเหนื่อยเอาเพื่อนมาก่อนไป